สวัสดีนักลงทุนทุกท่านสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปิดบวกกันไปสดใสทีเดียวทำสถิติสูงสุดใหม่กันอีกรอบ เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสำคัญสำคัญกันวันนี้จากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งรายงานตลาดข่าวบริษัทต่างๆ แล้วก็มุมมองนักวิเคราะห์ เพื่อจะกลั่นกรองประเด็นที่เอ่อที่น่าสนใจที่สุดออกมา ให้นักลงทุนได้เห็นภาพรวมชัดๆสำหรับการตัดสินใจลงทุนนะครับ ภาพรวมตลาดวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักมากนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปิดเหนือระดับ สี่หมื่นหกพัน จุดได้เป็นครั้งแรกเลย เพิ่มขึ้นมาตั้ง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วน S&P ห้าร้อย ก็บวกไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ Composite ก็เอ่อเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เรียกว่าทั้ง สาม ดัชนีหลักนี่ทำ all time high ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลย อะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญครับวันนี้
ค่ะ แรงส่งหลักๆ เลยนะคะ ก็มาจากตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของเดือนสิงหาคมค่ะ ที่ประกาศออกมาแล้วก็เอ่อสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์ไว้พอดี ตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปหรือ headline ซี พี ไอ เนี่ยขยับขึ้นเล็กน้อยนะคะ มาอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบปีต่อปี ส่วนอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ Core ซี พี ไอ ที่ไม่รวมอาหารพลังงาน อันนี้ยังทรงตัวค่ะ อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบกว่า สาม ปีแล้วค่ะ
อ๋อ ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาตามคาดไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ แต่เอ๊ะทำไมถึงส่งผลบวกกับตลาดได้ขนาดนี้ล่ะครับ
คือพอไปประกอบกับตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งตัวนั้นน่ะลดลงสวนทางกับที่คาดไว้ มันก็เลยทำให้นักลงทุนตีความไปในทางว่า เออ แรงกดดันเงินเฟ้อโดยรวมเนี่ยยังน่าจะควบคุมได้อยู่ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นไปอีกค่ะว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยก็น่าจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้
อ๋อ ครับเข้าใจแล้ว
ค่ะ ความคาดหวังตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ไปกดดันอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield สิบ ปีของสหรัฐ ให้ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งพอ bond yield ลงมันก็เป็นผลดีกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นนะคะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาลงลึกในรายละเอียดหุ้นรายกลุ่มรายตัวกันดีกว่าครับ เริ่มที่กลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ ซึ่งเป็นดาวเด่นของตลาดช่วงนี้เลย ตัวที่น่าจับตามากคือ Oracle หรือ ORCL นะครับ เมื่อวานนี้ราคาพุ่งไปแบบมหาศาลเลย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ทำสถิติสูงสุดในรอบ สามสิบสอง ปีเลย หลังประกาศผลประกอบการดีเยี่ยม แต่พอมาวันนี้กลับปรับตัวลดลงมา หกเปอร์เซ็นต์มันเกิดอะไรขึ้นครับ หรือว่าเป็นแค่การเอ่อทำกำไรระยะสั้น
การย่อตัววันนี้ก็อาจจะเป็นการพักฐานหลังจากขึ้นมาแรงมากๆนะคะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญจริง ๆ เลยนะคะ คือตัวเลข backlog
Backlog
ใช่ค่ะ ยอดคำสั่งซื้อล่วงหน้าที่รอส่งมอบของ Oracle ตัวเลขนี้พุ่งสูงถึง สี่จุดห้าห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้
สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ เพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่าตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเลยนะคะ มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่าความต้องการโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ เนี่ย มันแข็งแกร่งมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ตัวเลขมหาศาลจริง ๆ นะครับ แสดงว่าความต้องการบริการคลาวด์สำหรับ เอ ไอ นี่ ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่แบบผู้เล่นรายใหญ่ไม่กี่รายแล้วจริง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ยังมีรายงานจาก The Wall Street Journal ด้วยนะคะว่า OpenAI เนี่ยกำลังเจรจาดีลใหญ่อยู่ อาจจะทำสัญญามูลค่าสูงถึง สามแสนล้านดอลลาร์กับ Oracle ในช่วง ห้า ปีข้างหน้า โดยคาดว่าจะเริ่มปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพื่อจะใช้บริการคลาวด์ของ Oracle สำหรับพัฒนา เอ ไอ ของเขา
ๆ โอ้โห ดีลใหญ่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ข่าวนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่า Oracle กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนาม เอ ไอ Infrastructure ไปเรียบร้อยแล้ว ทำให้นักวิเคราะห์หลายสำนักเลยค่ะ ต่างก็ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายกันยกใหญ่ อย่าง Citi นี่ให้เป้าไว้สูงถึง สี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ Bank of America ให้ สามร้อยหกสิบแปด Jefferies สามร้อยหกสิบ แล้วก็ Deutsche Bank สามร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ครับ น่าสนใจมาก ๆ นอกจาก Oracle แล้วยังมีบริษัทอื่นในแวดวง เอ ไอ ที่เคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกไหมครับช่วงนี้
มีค่ะ อย่างบริษัท Box นะคะ ตัวย่อ BOX ที่เขาให้บริการจัดการคอนเทนต์บนคลาวด์นะคะ ก็เพิ่งเปิดตัวเครื่องมือ เอ ไอ ใหม่มา สอง ตัวเลย คือ Box Automate ตัวนี้จะช่วยสร้าง Workflow หรือกระบวนการทำงานต่างๆ ให้เป็นอัตโนมัติ แล้วก็มี Agent Builder ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยให้องค์กรสามารถดึงข้อมูลเชิงลึกจากข้อมูลที่แบบว่าไม่มีโครงสร้างหรือ unstructured data
อ๋อ พวกเอกสารสัญญาอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกเอกสารสัญญาต่างๆ ทำให้ดึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ดูเหมือน เอ ไอ กำลังจะเปลี่ยนวิธีการทำงานในองค์กรไปจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ คุณแอรอนเลวีที่เป็น ซี อี โอ ของ Box เนี่ยเขาก็ย้ำตลอดนะคะว่า เอ ไอ จะเข้ามาปฏิวัติวิธีการทำงานอย่างแน่นอน แล้วตอนนี้เขาก็เห็นสัญญาณที่ดีจากลูกค้าองค์กรที่เริ่มอัปเกรดไปใช้แผนบริการ Enterprise Advanced ที่มีฟีเจอร์ เอ ไอ พวกนี้รวมอยู่ด้วย เขาเชื่อในแนวคิดที่ว่า only the paranoid survive อะค่ะ คือในยุคที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ มีแค่องค์กรที่ตื่นตัวปรับตัวเร็วเท่านั้นถึงจะอยู่รอด
ครับผม พูดถึงการเปลี่ยนแปลงเร็ว อีกกระแสที่ดูเหมือนจะมาแรงคือ การทำให้คนทั่วไปเข้าถึงเทคโนโลยีที่มันซับซ้อนได้ง่ายขึ้น อย่างสตาร์ทอัพด้าน coding ที่ชื่อ Replit อันนี้น่าสนใจมากเห็นว่ามูลค่าบริษัทตอนนี้สูงมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ Replit เพิ่งระดมทุนรอบใหม่ได้สำเร็จไป ทำให้มูลค่าบริษัทประเมินตอนนี้อยู่ที่ สามพัน ล้านดอลลาร์แล้วค่ะ
สามพัน ล้าน
ค่ะ ตอนนี้ เอ ไอ มันกำลังทำให้การเขียนโค้ดกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมาก ๆ จนเกิดคำว่า vibe coding ขึ้นมาเลยนะคะ คือคนทั่วไปที่ไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์อาชีพ ก็สามารถสร้างซอฟต์แวร์ สร้างแอปง่าย ๆ ได้แค่พิมพ์คำสั่งเป็นภาษาพูดธรรมดาธรรมดา ให้ เอ ไอ ช่วยเขียนโค้ดให้ Replit เองเขาก็พัฒนา agent หรือผู้ช่วย เอ ไอ ที่สามารถเขียนโค้ดต่อเนื่องได้นานขึ้นเรื่อยๆ อย่าง agent สามตัวล่าสุดนี่ทำงานได้ถึง สองร้อย นาทีเลยนะคะ
โอ้สองร้อย นาที
ค่ะ ซึ่งมันช่วยเร่งกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือ product development ให้เร็วขึ้นได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย และมันก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้พัฒนาทักษะดิจิทัลที่จำเป็นในยุคนี้ด้วยค่ะ
ครับผม จากกลุ่ม เอ ไอ เราลองมาดูหุ้นอีกตัวที่เอ่อมักจะเป็นที่สนใจของนักลงทุนเสมออย่าง Tesla นะครับ ที เอส แอล เอ วันนี้ราคาบวกขึ้นมาแรงเหมือนกันเกือบ หกเปอร์เซ็นต์มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ เพราะดูเหมือนภาพรวมอุตสาหกรรม อี วี มันก็ยังมีความท้าทายอยู่พอสมควร
มีมุมมองที่น่าสนใจค่ะ มาจากคุณแดนเนเซนนักวิเคราะห์แล้วก็เทรดเดอร์จาก ซี เอ็น บี ซี คือเขาเป็นคนที่เคยมีมุมมองค่อนข้างเป็นลบหรือ bearish กับหุ้น Tesla มาก่อนนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาเปลี่ยนมุมมองมาเป็นบวกหรือ bullish ในระยะสั้นแล้วค่ะ
อ้าว เปลี่ยนจากลบเป็นบวกเลย น่าสนใจครับ เขามองจากปัจจัยอะไรบ้างครับ
เขาชี้ไปที่ สาม ปัจจัยหลักๆ ค่ะ หนึ่ง คือปัจจัยทางเทคนิคค่ะ เขามองว่ากราฟราคาหุ้นเทสลาเนี่ยมีการสร้างฐานที่แข็งแกร่งขึ้น มีการยกจุดต่ำสุดสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือ higher lows อย่างชัดเจน ราคาตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆ แนวต้านเดิม แล้วที่สำคัญคือมันสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันได้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีทางเทคนิคค่ะ
ครับ
สอง คือ sentiment หรืออารมณ์ตลาดค่ะ แม้ว่าภาพรวมธุรกิจ อี วี อาจจะยังดูไม่ค่อยสดใสนัก แล้วก็มีคาดการณ์ว่ายอดส่งมอบรถในไตรมาส สาม อาจจะออกมาต่ำกว่าคาด แต่ว่า sentiment ของนักลงทุนโดยรวมต่อหุ้นเทสลาเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มกลับมาดีขึ้นค่ะ แล้วก็ สาม คือปัจจัยกระตุ้นระยะสั้นค่ะ อาจจะมีการเร่งซื้อรถยนต์ไฟฟ้ากันก่อนที่มาตรการลดหย่อนภาษีมูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ในสหรัฐเนี่ยจะหมดอายุลงในช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้ ประกอบกับปัจจัยด้านฤดูกาลหรือ seasonality ในช่วงปลายปี โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ซึ่งในทางสถิติแล้วเนี่ยมักจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับหุ้นเทสลาค่ะ
ก็น่าคิดนะครับว่ามุมมองทางเทคนิคกับ sentiment แบบนี้ มันจะสู้ปัจจัยพื้นฐานของธุรกิจ อี วี ที่ยังดูท้าทายในระยะยาวได้นานแค่ไหน เหมือนเป็นการเทรดที่ต้องจับจังหวะกันจริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ คุณแดนเนเธนเองเขาก็ย้ำนะคะว่านี่เป็นการมองบวกเพื่อการเทรดในระยะสั้นเท่านั้น โดยอาศัยปัจจัยทางเทคนิคกับ sentiment เป็นหลัก ไม่ได้หมายความว่าเขาเปลี่ยนมุมมองพื้นฐานต่อธุรกิจ อี วี ในระยะยาวเลยนะคะ ก็ยังคงต้องติดตามพัฒนาการกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับผม เข้าใจครับ เปลี่ยนจากหุ้นที่อยู่ในตลาดมานานแล้ว มาดูบริษัทที่เพิ่งเข้าตลาดหรือ ไอ พี โอ กันบ้างครับ มีบริษัทเทคโนโลยีการเงินที่ใช้บล็อกเชนชื่อ Figure Technologies ตัวย่อ FIGS เพิ่งเข้ามาซื้อขายวันแรก เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
Figure Technologies นี่ถือว่าเปิดตัวได้ร้อนแรงทีเดียวค่ะ ราคา ไอ พี โอ ตั้งไว้ที่หุ้นละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ แต่ราคาเปิดเทรดในตลาดจริงเนี่ยกระโดดไปถึง สามสิบสี่ ดอลลาร์เลยค่ะ
โห เปิดแรงมาก
ค่ะ Figure เขาทำธุรกิจปล่อยสินเชื่อนะคะ แต่จุดเด่นของเขาคือการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาจัดการกระบวนการ แล้วก็นำสินทรัพย์ในโลกจริง หรือ real world assets อย่างเช่น พวกสินเชื่อบ้านมาแปลงให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลบนบล็อกเชน ซึ่งบริษัทก็ปล่อยกู้ไปแล้วกว่า หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะ
การเอา อาร์ ดับเบิลยู เอ มาอยู่บนบล็อกเชนนี้เป็นแนวคิดที่ได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ ทาง Figure เขามองว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้างครับ
ซี อี โอ ของ Figure เขาให้สัมภาษณ์กับทาง Bloomberg Technology ไว้น่าสนใจมากค่ะ เขาเชื่อว่าบล็อกเชนเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน แล้วก็สร้างความโปร่งใสให้กับระบบการเงินได้มหาศาลเลย บริษัทตั้งเป้าจะเป็นหนึ่งในผู้นำของยุคเว็บ สามจุดศูนย์ แล้วก็มีความทะเยอทะยานถึงขั้นที่กำลังศึกษาแนวทางที่จะนำหุ้นของบริษัทตัวเองมา list แล้วก็ซื้อขายบนบล็อกเชนโดยตรงเลยนะคะ
จริงเหรอครับ ไม่ผ่านระบบเดิมๆอย่าง ดี ที ซี ซี เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะไม่ผ่านตัวกลางอย่าง ดี ที ซี ซี Depository Trust and Clearing Corporation เลย แนวคิดนี้ถ้าทำได้จริงมันจะช่วยเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็ลดความซับซ้อนลงไปได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ฟังดูเป็นการปฏิวัติระบบตลาดทุนเลยนะครับเนี่ย แล้วเขามีแผนจะใช้เงินที่ระดมทุน ไอ พี โอ ไปทำอะไรต่อครับ
นอกจากจะนำไปขยายธุรกิจสินเชื่อแล้วนะคะ Figure เขายังให้ความสำคัญกับนักลงทุนรายย่อยด้วยค่ะ โดยจัดสรรหุ้น ไอ พี โอ ให้ในสัดส่วนที่สูงกว่าปกติ เพราะเขาเชื่อในพลังของบล็อกเชนที่จะช่วยให้เกิดความเท่าเทียมทางการเงิน หรือ democratization of financial services มากขึ้น แล้วก็ยังมีแผนที่จะนำเงินทุนส่วนหนึ่ง ไปใช้ในการเข้าซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ อื่น ๆ ในอุตสาหกรรมบล็อกเชนหรือคริปโตเพื่อต่อยอดการเติบโตต่อไปด้วยค่ะ
ครับ การเข้าซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ ก็เป็นอีกปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นได้ดีนะครับ นอกจากการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ ๆ แล้ว มีดีลใหญ่ ๆ อะไรที่น่าจับตามองอีกไหมครับช่วงนี้
มีข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนวงการสื่อเลยค่ะวันนี้ มีรายงานจาก The Wall Street Journal นะคะว่า Paramount Skydance หรือ พี เอส เค วาย ซึ่งตัวเองก็เพิ่งผ่านกระบวนการควบรวมกิจการเสร็จสิ้นไปไม่นานนี้เองกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเข้าซื้อกิจการของ Warner Bros. Discovery หรือ ดับเบิลยู บี ดี ค่ะ โดยคาดว่าข้อเสนอส่วนใหญ่น่าจะเป็นเงินสดนะคะ
โห ดับเบิลยู บี ดี กับ Paramount Skydance ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนี่คือการรวมตัวของสตูดิโอแล้วก็คอนเทนต์ระดับโลกเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพการรวมกันของทรัพย์สินทางปัญญาอย่าง Harry Potter Lord of the Rings จักรวาล ดี ซี Comics จากฝั่ง ดับเบิลยู บี ดี กับ Mission Impossible Star Trek Top Gun จากฝั่ง Paramount Skydance และยังรวมบริการสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่อย่าง เอช บี โอ Max หรือ Max กับ Paramount Plus เข้าไว้ด้วยกันอีก
มหาอำนาจสื่อเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ มันจะเป็นการสร้างอาณาจักรสื่อและความบันเทิงที่ใหญ่มากๆเลย ข่าวนี้ก็เลยส่งผลให้หุ้น ดับเบิลยู บี ดี พุ่งขึ้นแรงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในวันนี้เลยค่ะ ส่วนหุ้น พี เอส เค วาย เองก็บวกไป สิบหกเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
เป็นดีลที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ แล้วนอกจากข่าวใหญ่นี้มีหุ้นรายตัวอื่น ๆ ที่เคลื่อนไหวโดดเด่นจากข่าวเฉพาะตัวเยอะเลยนะครับ วันนี้มีตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษอีกบ้างครับ
มีหลายตัวเลยค่ะที่น่าสนใจขอไล่เรียงไปทีละกลุ่มเลยนะคะ เริ่มที่กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ก่อนนะคะ Micron Technology เอ็ม ยู ค่ะ หุ้นนี่พุ่งขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย ปัจจัยหนุนหลักๆ มาจาก Citi ค่ะ ที่เขาปรับเพิ่มราคาเป้าหมายหุ้น เอ็ม ยู ขึ้นเป็น ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ จากเดิม ร้อยห้าสิบ โดยให้เหตุผลว่าความต้องการชิปหน่วยความจำประเภท ดี แรม เนี่ยยังคงแข็งแกร่งมากๆ โดยเฉพาะจากกลุ่มผู้ให้บริการ Data Center ที่ต้องรองรับการประมวลผล เอ ไอ แล้วเขาก็คาดว่า Guidance คือประมาณการผลประกอบการที่ Micron จะประกาศออกมาพร้อมกับงบไตรมาส สี่ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ น่าจะออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ
ครับ กระแส เอ ไอ นี่ก็ยังหนุนกลุ่มชิปต่อเนื่องจริง ๆ และมีหุ้นกลุ่มอื่นที่หวือหวาอีกไหมครับ
มีหุ้นที่เรียกว่ากลับมาแรงแบบเซอร์ไพรส์เลยค่ะ คือ Opendoor Technologies Open ค่ะ
อ๋อ แพลตฟอร์มซื้อขายบ้านออนไลน์
ใช่ค่ะ หุ้นตัวนี้พุ่งพรวดขึ้นไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเลยนะคะ จนกลายเป็น meme stock ไปเลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็มาจากการประกาศแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ คือคุณคาสเนจาเทียน ซึ่งเคยเป็น ซี โอ โอ ของ Shopify มาก่อน ที่น่าสนใจคือ เขายังดึงตัวผู้ก่อตั้งเดิมทั้งคุณคีสราบอยส์แล้วก็เอริกวูกลับเข้ามานั่งในบอร์ดบริหารอีกครั้ง พร้อมกันนั้นก็ได้รับเงินลงทุนเพิ่มอีก สี่สิบ ล้านดอลลาร์ จากกองทุน Khosla Ventures แล้วก็จากตัวคุณเอริกวูเองด้วยค่ะ การเปลี่ยนแปลงผู้บริหารแล้วก็การเพิ่มทุนครั้งนี้ ดูเหมือนจะสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนได้อย่างมากเลยค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว นี่มันไม่ใช่แค่ข่าวดีธรรมดาแล้วนะครับ แสดงว่าตลาดคาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สูงมากจริง ๆ แล้วหุ้นกลุ่ม Healthcare ล่ะครับ ปกติจะค่อนข้างนิ่ง ๆ หน่อยมีอะไรน่าสนใจไหมครับ
มีตัวที่ outperform ตลาดได้อย่างน่าสนใจค่ะ คือ Johnson Johnson เจ แอนด์ เจ ค่ะ หุ้น เจ แอนด์ เจ นี้บวกขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ถ้านับตั้งแต่ต้นปี year to date ซึ่งถือว่าสวนทางกับภาพรวมของกลุ่ม Healthcare ที่เป็นกลุ่มที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดในปีนี้เลย ปัจจัยสำคัญก็น่าจะมาจากความแข็งแกร่ง แล้วก็ความหลากหลายของธุรกิจ เจ แอนด์ เจ เองค่ะ นอกจากธุรกิจยาหรือ Pharmaceutical ที่ยังเติบโตได้ดี หลังจากที่เขา spin off ธุรกิจ Consumer Health ที่ตอนนี้ชื่อ Kenvue ออกไปแล้ว เจ แอนด์ เจ ก็ยังมีธุรกิจเครื่องมือแพทย์หรือ MedTech ที่ใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งมาก คิดเป็นสัดส่วนถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมดเลยนะคะ
ธุรกิจ MedTech ของ เจ แอนด์ เจ มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ ที่นักลงทุนอาจจะยังมองข้ามไป หรือว่ายังให้มูลค่าไม่เต็มที่
มีหลายส่วนที่น่าสนใจเลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่ม cardiovascular หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่ง เจ แอนด์ เจ เขาได้เสริมทัพด้วยการเข้าซื้อกิจการ Abiomed แล้วก็ Shockwave Medical เข้ามา ทำให้มีเทคโนโลยีที่ครอบคลุมมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจด้านศัลยกรรมกระดูกหรือ Orthopedics แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับสายตาหรือ Vision ที่ยังเติบโตได้ดีอยู่ นักวิเคราะห์บางส่วนเขามองว่าตลาดอาจจะยังให้มูลค่ากับส่วนธุรกิจ MedTech ของ เจ แอนด์ เจ นี้น้อยเกินไปเมื่อเทียบกับศักยภาพการเติบโตจริง ๆ ของเขานะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ ขอบคุณครับ มาที่หุ้นขวัญใจมหาชนอย่าง Apple เอ เอ พี แอล กันบ้างครับ มีประเด็นอะไรใหม่ๆ น่าสนใจไหมครับ
มีประเด็นเรื่องราคา iPhone ค่ะ คุณมาร์คเกอร์มัน นักข่าวสายเทคโนโลยีชื่อดังจาก Bloomberg เขาออกมาให้ความเห็นนะคะว่า มีความเป็นไปได้ที่ราคา iPhone รุ่นท็อปในอนาคตเนี่ยอาจจะพุ่งไปแตะระดับ สองพัน ดอลลาร์ได้เลย
โห สองพัน ดอลลาร์
ค่ะ แม้ว่า iPhone สิบเจ็ด รุ่นปัจจุบันจะยังไม่มีการปรับขึ้นราคาในสหรัฐก็ตามนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อคู่แข่งอย่าง Samsung ก็ยังไม่ขึ้นราคา แล้วก็ผลกระทบจากมาตรการภาษีนำเข้าอาจจะยังไม่ขึ้นที่เต็มที่
แล้วปัจจัยอะไรครับที่จะผลักดันให้ราคามันอาจจะสูงขึ้นไปขนาดนั้นได้ในอนาคต
คุณเกอร์มันเขามองว่ามีหลายปัจจัยค่ะ ทั้งเรื่องของภาษีนำเข้าที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคต การเปิดตัว iPhone รุ่นจอพับได้หรือ Foldable ซึ่งถ้าเราไปดูราคาของ Samsung Galaxy Fold เนี่ย มันก็เกิน สองพัน ดอลลาร์ไปแล้ว ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะมี iPhone รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งอาจจะมีฟีเจอร์พิเศษ แล้วก็ราคาสูงเป็นพิเศษได้ค่ะ แต่จริงๆ ต้องบอกว่า iPhone สิบเจ็ด Pro Max รุ่นความจุสูงสุดสองเทราไบต์ในปีนี้ ราคามันก็เกือบเกือบ สองพัน อยู่แล้วนะคะ
อืม โอ้ ใช่ใช่เกือบถึงแล้ว
สิบเจ็ด ที่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเนี่ย จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดี แม้ว่านักวิเคราะห์บางส่วนจะมองว่าอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นมากนักก็ตามค่ะ
ครับผม ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ Apple มาดูหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายกันบ้าง อย่างกลุ่มขนส่ง FedEx เอฟ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ยู พี เอส เห็นว่าถูกปรับลดคำแนะนำลง
ใช่ค่ะ ทาง Bank of America ได้ปรับลดคำแนะนำหุ้นทั้ง สอง ตัวนี้ลงเลย โดยปรับลด FedEx ลงเป็น Neutral นะคะ ให้เป้าหมายราคาที่ สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วน ยู พี เอส นี่ปรับลดลงเป็น Underperform เลยค่ะ ให้เป้าหมายราคาที่ แปดสิบสาม ดอลลาร์ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันด้านปริมาณการขนส่ง แล้วก็ต้นทุนที่อาจจะเพิ่มขึ้น หลังจากที่รัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยกเลิกข้อยกเว้นภาษีศุลกากรที่เรียกว่า de minimis
อ๋อ ไอตัว de minimis ที่สำหรับสินค้านำเข้ามูลค่าต่ำๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับสินค้านำเข้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า แปดร้อย ดอลลาร์ การยกเลิกตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อปริมาณการขนส่งพัสดุจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากจีนเข้ามาในสหรัฐได้ค่ะ
ครับ ประเด็นนโยบายก็ส่งผลกระทบได้เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วหุ้นอื่น ๆ ที่เคลื่อนไหวมีอะไรอีกบ้างครับ ขอแบบสรุปสั้น ๆ เพิ่มเติมครับ
ได้ค่ะ มีอีกเล็กน้อยนะคะ Boeing ค่ะ หุ้นปรับตัวลดลง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์หลังจาก ซี อี โอ ออกมาพูดถึงแรงกดดันด้านเงินเฟ้อใน supply chain แต่บริษัทยังคงเป้าหมายที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเครื่องบินรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ให้ได้ตามแผน แล้วก็มีข่าวดีเล็กน้อยว่า บริษัทได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับสหภาพแรงงานที่กำลังนัดหยุดงานอยู่แล้วค่ะ Netflix เอ็น เอฟ แอล เอ็กซ์ หุ้นลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ หลังมีประกาศว่า Chief Product Officer หรือ ซี พี โอ คุณยูนิส คิม จะลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งอาจจะสร้างความกังวลเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในอนาคตได้ Centene ซี เอ็น ซี หุ้นกลุ่มประกันสุขภาพตัวนี้บวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ หลังจากบริษัทยืนยัน Guidance หรือเป้าหมายกำไรทั้งปี แล้วก็ยังให้ข้อมูลเชิงบวกเกี่ยวกับผลการประเมินคุณภาพของแผนประกันสุขภาพ Medicare Advantage หรือ Star Ratings ด้วยค่ะ สุดท้าย Synopsys เอส เอ็น พี เอส หุ้นผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ออกแบบชิป ตัวนี้ดีดตัวกลับขึ้นมาได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ หลังจากวันก่อนหน้าร่วงลงไปหนักถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์จากผลประกอบการที่ออกมาน่าผิดหวัง นักวิเคราะห์จากมิซูโฮเขามองว่าการร่วงลงแรงขนาดนั้น อาจจะเป็นปฏิกิริยาที่มากเกินไปของตลาดหรือ overreaction ก็ได้ค่ะ
ครับ ข้อมูลหุ้นรายตัวครบถ้วนดีมากครับ กลับมาที่ภาพรวมตลาดอีกครั้งนะครับ นักวิเคราะห์รายใหญ่ ๆ เขามองทิศทางตลาดหลังจากนี้อย่างไรบ้างครับ มีการปรับเป้าหมายดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กันบ้างไหมครับ หลังจากตลาดทำ new high ต่อเนื่องแบบนี้
มีการปรับเป้าขึ้นจากหลายสำนักเลยค่ะ สะท้อนมุมมองเชิงบวกที่เพิ่มขึ้นนะคะ อย่าง Deutsche Bank ค่ะ เขาปรับเพิ่มเป้าหมายดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ขึ้นเป็น เจ็ดพัน จุดเลย จากเดิมที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมกันนั้นก็ปรับเพิ่มคาดการณ์กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ของบริษัทจดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่ะ เขามองว่าผลกระทบจากมาตรการภาษีนำเข้า ยังน่าจะบริหารจัดการได้ แล้วก็กำไรของบริษัทต่างๆ จะยังคงแข็งแกร่งอยู่ โดยยังคงแนะนำให้เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่ม growth ขนาดใหญ่ กลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็กลุ่มการเงินค่ะ
เจ็ดพัน จุด ค่อนข้าง bullish มากนะครับ แล้วเจ้าอื่นล่ะครับ
ค่ะ Barclays ก็ปรับเพิ่มเป้าหมายสิ้นปีนี้เหมือนกันค่ะ เป็น หกพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด จากเดิม หกพันห้าสิบ แล้วเขายังมองไปข้างหน้าถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบหก ด้วย โดยให้เป้าหมายไว้ที่ เจ็ดพัน จุด จากเดิม หกพันเจ็ดร้อย ค่ะ ปัจจัยสนับสนุนหลักๆ ก็คล้ายๆกันค่ะ คือแนวโน้มกำไรบริษัทที่ยังดีอยู่ แล้วก็ความคาดหวังว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย แต่ทาง Barclays เขาก็ยังคงแสดงความระมัดระวังเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดแรงงานอยู่บ้างนะคะ
ดูเหมือนมุมมองโดยรวมค่อนข้างเป็นบวกนะครับ แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนบางอย่างซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องการประชุมเฟดสัปดาห์หน้า เหมือนจะมีประเด็นเกี่ยวกับ
อองค์ประกอบของคณะกรรมการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีความไม่ชัดเจนบางประการเกี่ยวกับผู้ที่จะมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง หรือ voting members ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สัปดาห์หน้านะคะ ประเด็นหลักๆ มาจากกรณีของผู้ว่าการเฟดท่านหนึ่ง คือคุณลิซ่าคุก ซึ่งถูกประธานาธิบดีทรัมป์สั่งปลดออกจากตำแหน่งไปเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ว่าศาลปกครองได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวทำให้ท่านยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ในระหว่างที่คดียังอยู่ในกระบวนการพิจารณาค่ะ ในขณะเดียวกันทำเนียบขาวก็ได้เสนอชื่อคุณสตีเฟนมรานซึ่งเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนคุณอเดรียนาคุกเลอร์ที่เพิ่งลาออกไป
อ้าว แล้วความไม่แน่นอนเรื่องคนโหวตนี้จะส่งผลอะไรบ้างครับ กับการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย
แม้ว่าตลาดจะค่อนข้างคาดการณ์กันไปแล้วนะคะว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุมครั้งนี้ แต่ความไม่ชัดเจนเรื่ององค์ประกอบของคณะกรรมการในระยะยาว ว่าใครจะได้โหวตใครจะไม่ได้โหวตเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อสมดุลของเสียงสนับสนุนนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายหรือ dovish กับแบบเข้มงวดหรือ hawkish ในการตัดสินใจครั้งต่อๆไปได้ค่ะ ข้อมูลเชิงลึกในประเด็นนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากรายงานของสำนักข่าว Politico นะคะ ดังนั้นแม้การลดดอกเบี้ยครั้งแรกจะใกล้เข้ามาแล้ว แต่ทิศทางนโยบายในระยะถัดไปก็ยังคงต้องจับตาดูพัฒนาการเหล่านี้ประกอบไปด้วยค่ะ
เข้าใจครับ ถือเป็นอีกปัจจัยที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันมาในวันนี้ ทั้งภาพรวมตลาด ปัจจัยขับเคลื่อน ข่าวรายบริษัท มุมมองนักวิเคราะห์ แล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ มีประเด็นไหนที่น่าจะเป็นข้อคิด หรือสิ่งที่นักลงทุนควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษในช่วงนี้ ทิ้งท้ายไว้ไหมครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะคะ ในช่วงนี้คือคำว่าความสมดุลค่ะ คือเรากำลังอยู่ในช่วงที่ตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังเชิงบวกที่ค่อนข้างสูงมากๆเลย ทั้งจากศักยภาพการเติบโตของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เราเห็นได้ชัดจากหลาย ๆ บริษัทที่คุยกันไป แล้วก็จากการคาดการณ์ว่าวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังจะสิ้นสุดลง แล้วเฟดจะเริ่มผ่อนคลายนโยบายการเงิน แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ลืมค่ะว่ามันยังมีความเสี่ยงต่างๆ แฝงอยู่ด้วยเหมือนกัน
ความเสี่ยงที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็มีหลายด้านเลยค่ะ ทั้งความเสี่ยงที่เงินเฟ้ออาจจะไม่ได้ลดลงง่ายๆ อย่างที่คิด หรืออาจจะกลับมาเร่งตัวขึ้นอีกครั้ง จากปัจจัยที่เราอาจจะคาดไม่ถึง เช่น ผลกระทบเต็มๆของภาษีนำเข้า หรือราคาพลังงานที่อาจจะผันผวนขึ้นมาอีก ความเปราะบางที่อาจจะซ่อนอยู่ในตลาดแรงงาน ซึ่งตัวเลขการจ้างงานล่าสุดแม้จะดูดี แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่ต้องจับตาดูใกล้ชิด และแน่นอนค่ะ ความไม่แน่นอนทางการเมือง ทั้งในประเทศสหรัฐเองแล้วก็ระหว่างประเทศ ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อ sentiment แล้วก็นโยบายเศรษฐกิจได้เสมอ
ครับผม
ดังนั้นข้อคิดสำคัญก็คือ นักลงทุนจำเป็นต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ระหว่างโอกาสที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง และเทคโนโลยี อย่างเช่นการมาของ เอ ไอ กับความเสี่ยงในภาพรวมของเศรษฐกิจมหภาคและปัจจัยอื่น ๆ การสร้างสมดุลในพอร์ตการลงทุน การกระจายความเสี่ยง แล้วก็การติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางผ่านสภาวะตลาดที่ทั้งน่าตื่นเต้น แล้วก็ท้าทายมาก ๆ เช่นนี้ค่ะ
เป็นข้อคิดที่ยอดเยี่ยมมากครับ ครบถ้วนทุกมุมมองจริง ๆสำหรับการเจาะลึกข้อมูลตลาดหุ้นสหรัฐในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใคร และพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ